เก่าดีเด้อล่ะ
ไอ้พ่อว่าตัวเก่าไอ้กับตัวใหม่ตัวใดเสียงม่วนกว่ากันบัดนี้
บ่พุ่นแล้วเนาะ
ตัวเก่าเสียงม่วน
ตัวเก่าเสียงม่วนกว่าแม่นบ่
แม่นวัดรอบ
มันร้างบ่คือได้ถอดออก
เออมันขาดในฝนตกค่ำ
ซ่อมบ่ได้เลย
ซ่อมบ่ได้
บ่รู้จักก็บ่มีผู้ซ่อมให้
โอ้บ่มีผู้ซ่อมให้
เขาเปลี่ยนให้แล้วก็
อัน
เอาไว้ในตู้หั่นล่ะจักเสียไสมันจังยังอยู่
ขาดเดี๋ยวอัน
อืม
วัดรอบมันน้อยตัวนี้
อืม
แม่นบ่ล่ะ
มันก็เลยบ่ม่วนคือตัวเก่าแม่นบ่
แม่น
คันลูกนักศึกษาบ่ไปเอาให้แม่ก็บ่มี
อืมครับ
หาเบิ่งตัวดีๆให้จักตัวนี้เด้อ
ได้เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวผมสิถามซุมเขาเบิ่งถ้าได้รุ่นเก่าแฮ่งดีเนาะพ่อ
แม่น Yamaha รุ่นเก่า
Yamaha โอ้ตัวเก่าพ่อเป็น Yamaha แม่นบ่ครับ
แม่น
อืม
ทองแดงมันขาด
โอ้ครับ
มันก็เลยใช้บ่ได้ คันขาดแล้วซ่อมบ่ได้ Yamaha
ครับ มันก็ใช้มาโดนแล้วเนาะจนมันอันนั้นน่ะ
แม่น
ครับ
จอดบ่ได้ โอ้จื่อบ่ได้
มาอายุ
บ่มีเงินมีทองดอกลูกเอ้ย
มีแต่
ครับ
มันหนัก
จื่อบ่ได้มีแต่เซกับวิน
เซกับวินนั่นเห็นบ่ จื่อได้แต่เซกับวินแม่นบ่ <laughs>
แม่น
เออ
โอ้ยเซกับวินไปพร้อมกันเนาะ
เออเซกับวินไปพร้อมกันก็เลยจื่อได้ผู้หนึ่งเซผู้หนึ่งวิน
อายุเท่ากันบ่ฮึ
ผู้วินเป็นอ้ายอยู่พ่อ ผู้นั้นไปเป็นครูแล้วอยู่พู้นน่ะอยู่ชัยภูมิพู้นน่ะ
พู้นน่ะ
ครับ
แหมมันนี่ผู้หนึ่งตกใต้ผู้หนึ่งตกเหนือโอ้
ผู้นั้น <laughs> ผู้หนึ่งตกเหนือ สิงห์เหนือเสือใต้ผู้หนึ่งเซผู้หนึ่งวิน
เออ
<laughs>
วินไปตกใต้
วินตกใต้เซตกเหนือ
โอ้
<laughs>
เกือบฮอดปากเนาะ
เออ
รู้จักบ่ล่ะปากเซ
ปากเซพู้นแหล้ว
เออ
<laughs>
เกือบฮอดปากเซโอ้
เอาลองดีดว่าเสียงมันคือเก่าบ่ เสียงใด มันก็บ่อยากคือเก่าปานใดล่ะเนาะมัน
บ่คือปานใดคนแท้คนละโตนาย
ครับ มันก็บ่มันก็
Power on.
นั่น
USB mode.
นั่นพาไว้อา ลูกอีแอดตีหม้อว่าซั่น
<laughs> เออ เอาลำเพลินฟังลำเพลินบัดนี้
เออ อันพาไว้อาว่าซั่น
เออ
ลูกอีแอดตีหม้อว่าซั่น
ครับ
อันนั้น20 บาทบ่ ซื้อเอาใหม่ก็ได้
มีลูกศิษย์มานำอยู่บ่
มาพ่อ
จังว่าเขาหัวนั่นแหล้ว
อืม ไอ้เสียงมันคือตัวเก่าอีหลีเนาะ
บ่คือ
อืม
เสียงนั่นมันม่วน
อืม ไปบนเอาโทรศัพท์เด้อมากดเบอร์โทรแม่ไว้แน่คันหาคอนแทคได้สิได้โทรหาแม่
บอกเบอร์ตัวมาสิ
อืม ได้ครับพ่อ